รัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นการยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผู้ก่อการส่วนใหญ่เป็นนายทหารนอกราชการ นำโดยพลโทผินชุนหวัน สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่รัฐบาลไม่สามารถจัดการกับปัญหาความขัดแย้งภายในชาติได้ อันมีผลมาจากคดีสวรรคตของรัชกาลที่ แปด การรัฐประหารครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน โดยกองกำลังฝั่งผู้ก่อการได้เข้ายึดจุดสำคัญต่างๆ และจับตัวนายกรัฐมนตรีกับบุคคลสำคัญไว้ ภายหลังจากนั้นพลโทผินชุนหวันได้แถลงการยึดอำนาจด้วยสภาพน้ำตานองหน้า จนได้ฉายาว่าวีรบุรุษเจ้าน้ำตา จากนั้นพันตรีควงอภัยวงศ์ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และกลุ่มจอมพลป.ได้กลับมามีอำนาจอีกครั้งหลังเสื่อมอำนาจลงในช่วงจบสงครามโลกครั้งที่สอง